สำอางคำมาแบ่งปันคลิปมหากาพย์ God Power นะคะ Day ที่ สามสิบเอ็ด นะคะ กับ สาม เทคนิคนะคะ เปลี่ยนคำพูดธรรมดาให้กลายมาเป็นวาจาสิทธิ์นะคะ เย่นะคะ อ่านะคะ เกิดมานะคะ เราเกิดมาเป็น baby นะคะ เรามีพลังงานมหัศจรรย์ตั้งแต่เด็กอยู่แล้ว แต่วันนี้นะคะเรานะคะ เกิดคำพูดนะคะ หรืออะไรใครก็ตามนะคะ มาพูดทำให้บางบางทีนะเราเก็บมาเป็นเรานั่นเองนะคะ ข้อที่หนึ่งเลยค่ะนะคะ เชื่อว่าคำพูดของเรานะคะ เป็นวาจาสิทธิ์มาตั้งแต่เกิดค่ะอ่านะคะ ข้อที่สองค่ะคำพูดของเรานะคะ ต้องเป็นคำพูดพลังงานซึ่งอ่าข้อที่สามค่ะ ต้องใส่นะคะ feeling นะคะ ลงไปในภาษาที่เราพูดนะคะเนาะแบบเขาเรียกว่า สัมผัสสะเทือนนะคะ ให้กับตัวเราค่ะ ลองเอาไปทำดูนะคะเนาะสามนะเทคนิคนะคะ เปลี่ยนคำพูดธรรมดานะคะ เป็นวาจาสิทธิ์นั่นเองนะคะเออนะคะอนุญาตตัวเองนะคะ เปลี่ยนที่ตัวเองนะคะ ลองทำดูนะ